ภาพรวมเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ยังคงมีความผันผวนสูง รวมถึงปัจจัยกดดันอย่างเงินเฟ้อและดอกเบี้ยสูง ก็ยังคงไม่หนีหายไปไหนค่ะ สวนทางกับเศรษฐกิจไทยที่เริ่มมีแนวโน้มสดใสรับปี สองพันยี่สิบสาม จากการที่บริษัทต่างชาติทยอยประกาศการลงทุนในบ้านเรา ซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญของ BBLAM มองว่านี่แหละคือโอกาสทองในการลงทุนในหุ้นไทย แล้วจะมีหุ้นกลุ่มไหนที่ได้รับประโยชน์บ้าง ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ดร.มิ่งขวัญทองพฤกษา Chief Economist ของ BBLAM มองว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ตลาดต่างประเทศยังคงมีความผันผวน เนื่องจากปัจจัยกดดันอย่างภาวะดอกเบี้ยสูง เงินเฟ้อ และสงครามยังคงปกคลุมไปทั่วภูมิภาคตะวันตก ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในตลาดการลงทุน ในขณะที่พี่ใหญ่ของภูมิภาคเอเชียอย่างจีน ก็ยังคงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ ทำให้สภาพเศรษฐกิจยังคงมีความตึงเครียดค่ะ ซึ่งสวนทางกับเศรษฐกิจไทยค่ะ ที่เริ่มฟื้นตัวจากการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว รวมถึงคุณสมบัติพิเศษของตลาดหุ้นไทยอย่างความเป็น laggard ที่มีความหมายว่าเชื่องช้า และด้วยคุณสมบัตินี้นี่เอง เมื่อตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลง ตลาดหุ้นไทยก็จะปรับตัวลงไม่มากนัก ขณะเดียวกันหากตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้น ตลาดหุ้นไทยก็จะค่อยๆขึ้น ทำให้ในช่วงเวลานี้ยังพอมีโอกาสที่นักลงทุนจะสามารถทยอยสะสมหุ้นไทยได้ค่ะ นอกเหนือจากคุณสมบัติของความเป็น laggard แล้ว ประเทศไทยยังมีปัจจัยบวกที่เริ่มชัดขึ้นแล้ว นั่นก็คือเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ ที่ไหลเข้าไทยอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่าในช่วง สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเดือนมกราคมถึงเดือนพฤศจิกายน มีเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการจ้างงานคนไทยมากถึง ห้าพัน กับอีก แปด คนค่ะ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเข้ามามากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยสิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง และจีนค่ะ โดยธุรกิจส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนนั้นสอดคล้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานประเทศ เช่นบริการศูนย์กระจายสินค้าระหว่างประเทศด้วยระบบที่ทันสมัย บริการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นการออกแบบและพัฒนาระบบบริหารจัดการควบคุมการผลิตในโรงงาน และระบบบริหารจัดการสินค้าคงคลัง และบริการทางวิศวกรรมและเทคนิค เช่นการพัฒนาแอปพลิเคชัน การอัปเกรดซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งนั้นเลยค่ะ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังสอดคล้องกับการประกาศลงทุนในไทยของหลายบริษัทชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น Amazon Web Services ผู้ให้บริการคลาวด์ชั้นนำของโลกที่ประกาศลงทุนในไทยกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของระบบคลาวด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี สอง ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ดังอย่าง Tesla และ บี วาย ดี ที่เริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยเจ้าหลังนี้ประกาศตั้งโรงงานในไทยเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ป้อนตลาดอาเซียนและยุโรปโดยเฉพาะเลยค่ะ และปิดท้ายกันที่ Sony ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงการเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งในตลาดเซ็นเซอร์รูปภาพ ที่ประกาศลงทุนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท ตั้งโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในไทยค่ะ จะเห็นได้ว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนในไทยนั้น ไม่ใช่แค่การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานอีกต่อไปค่ะ แต่ว่ามีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้น สะท้อนขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยที่สูงขึ้นด้วยทำให้ในปีหน้านี้ประเทศของเราน่าจะเนื้อหอมขึ้นอีกมากค่ะ ในเมื่อปัจจัยบวกมารัวๆขนาดนี้ แล้วหุ้นกลุ่มไหนคือโอกาสทองของปี สองพันยี่สิบสาม BBLAM แนะนำลงทุนในหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานของไทย ได้แก่กองทุน B Infra และกองทุน ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งจะได้ประโยชน์จาก หนึ่ง กลุ่ม ไอ ที Tech ที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและจัดการข้อมูล ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน การวางโครงสร้างเครือข่าย การจัดการฮาร์ดแวร์ และการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลค่ะ ในเมื่อการผลิตมีการใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้น บริษัทต่างๆ ย่อมต้องปรับตัว ทำให้กลุ่มถัดมาที่จะได้รับประโยชน์คือ ไอ ที Consulting หรือว่าที่ปรึกษาด้าน ไอ ที เพื่อให้บริษัทนั้นๆ มีความทันสมัย และสามารถแข่งขันได้โดยการปรับใช้แนวโน้มเทคโนโลยีล่าสุดค่ะ และปิดท้ายที่กลุ่มที่ สาม ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของโลก นั่นก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์ แบตเตอรี่ แท่นชาร์จ หรือแม้แต่ซอฟต์แวร์ในการนำทางล้วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ นักลงทุนที่สนใจการลงทุนในหุ้นไทย หรือว่าผู้ที่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านการลงทุน สามารถสอบถามและปรึกษาการลงทุนได้ที่ BBLAM โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท BBLAM ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมถึง Add Friend ได้ที่ ไลน์ Official Account BBLAM ค่ะ